จักรพรรดินีราชวงศ์ชิง จักรพรรดินีเซี่ยวมู่เฉิง พระวรชายาเอกในจักรพรรดิเต้ากวง จักรพรรดินีเซี่ยวมู่เฉิง เป็นพระวรชายาเอกในจักรพรรดิเต้ากวง ขณะทรงดำรงพระยศเป็นมกุฎราชกุมาร จักรพรรดินีเซี่ยวมู่เฉิง ประสูติในราชสกุลหนิวหูลู่ พระนามเดิมส่วนพระองค์นั้นไม่เป็นที่รู้จัก พระนางทรงอภิเษกสมรสกับองค์ชายหมิ่นเหนียง เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม ในปีคศหนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบหก พระนางไม่ได้มีพระประสูติการพระโอรสหรือพระธิดาใดๆ พระองค์ทรงทิวงคตในปีคศหนึ่งพันแปดร้อยแปด และพระศพถูกฝังอยู่ในสุสานซุนหัว ในสุสานราชวงศ์ชิงตะวันออก หลังจากที่องค์ชายหมิ่นเหนียงเสวยราชสมบัติในปีคศหนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ เป็นสมเด็จพระจักรพรรดิเต้ากวง โปรดให้เฉลิมพระนาม พระวรชายาหนิวฮูลู่เป็น สมเด็จพระจักรพรรดินีเซี่ยวมู่เฉิง ในปีคศหนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบแปด มีเหตุอุทกภัยในสุสานชิงตะวันออก ทำให้เกิดน้ำท่วม และโลงพระศพของพระนางถูกย้ายชั่วคราวไปยังสุสานบู้หัว และในปีคศหนึ่งพันแปดร้อยสามสิบห้า โลงพระศพของพระนางได้ถูกบรรจุไว้ที่สุสานมู่เฉิง มณฑลเหอเป่ย อย่างเป็นทางการ